สวัสดีค่ะ มาพ้อจูนค่ะ สิสามทุ่มแล้วเนาะแล้วสิบห้านาทีก็สามทุ่ม ละครช่องสามเพิ่งมาตอนแรกมึงจ้ามื้อนี้จูนสิเฮ็ดหยังเอ้ยจูนสิกินหยังเนาะจ้าเนาะ จูนผักผักค่ะที่จูนว่าผักจูนมันมีเนาะบรอกโคลี อ่ามะระจีน แล้วก็พริก bell pepper แดงกับเหลืองอะค่ะ จูนก็ใส่อย่างละนิดอย่างน้อยแล้วก็บักพริกสดเนาะค่ะจูนผักใส่เนื้อหมู พอดีจูนมีหมูอยู่แพ็คหนึ่งค่ะ หมูสเต็ก จูนผักใส่ sambal chili ค่ะ sambal sambal chili ก็คือ น้ำพริกที่มันมันมีกะปิเป็นส่วนผสมนำเนาะค่ะเนาะ ผักเบิ่งค่ะ เหลือส่ำนี้ล่ะค่ะผักจูน จูนเคลียร์ผักให้หมดค่ะ มื้ออื่นก็มื้อสุดท้าย วันเสาร์วัน วันจันทร์แฟนจูนก็มา อือสิบห้าซั่นตั่วเนาะ มื้อนี้จูนสิกินค่ะนี่น้ำพริกนรกคือเก่าค่ะ คันคันคันบ่เผ็ดเพราะว่าจูนสิกินกับผักเนาะจ้าเนาะ กินกับผักมันก็เลยต้องมี น้ำพริกมาค่ะมากินข้าวค่ะ อย่างที่จูนบอก ผัดผัก หรืออิหยังก็ช่างค่ะที่ผัดน้ำมันหอยแล้วเราเอามามากินเราก็เอาน้ำพริกนรกโรยได้ค่ะ อืมดูสิโอ้ยเหงื่อคือออกก็ลืมเอาผ้ามา จูนใส่บักพริกที่จูนซื้อมาจากสิงคโปร์มั้งค่ะบักพริกยาวๆ เพราะจูนอยากให้มันเผ็ด ผัดกะปิจริงๆคันเรามีบักมะเขือม่วงก็ใส่นำกันได้ค่ะ นี่ สุดยอด แก๊สจูนหมดแม่จ้า จูนอั่นเฮ็ดในหม้อหุงข้าว นี่เพิ่มความเผ็ดร้อนแรง มาค่ะ ลุย คาบแรกตามเคยค่ะ เอาเหงื่อมันไหลจั่งซี้ร้อนเดะบัดทีนี้กินเผ็ดก็สิบ่เป็นหยังติ อืม อืม พันท้ายนรสิงห์ สุดยอด มาหน้าสดตามเคย อยู่บ้านหมดมื้อจ้ะ อืม เหลืออยู่ส่ำนี้ค่ะ ต้องกินให้หมด ไม่อยากหิวไปโรงแรมนำจ้ะ เพราะว่า แฟนจูนมานี่จูนก็ไปอยู่โรงแรมตลอดเนาะค่ะเนาะ โดนๆยังสิเข้ามาห้อง อืม โอ้ บักพริก อืม ใส่มะระขี้นกอืม มะระจีน สิออกขมจักหน่อยค่ะ คันมีมะเขือยาวมันสิแซ่บค่ะมะเขือม่วง จูนเคยสั่งกินอยู่ฟิลิปปินส์ค่ะ อืม บรอกโคลีหมดแล้วค่ะ หัวสุดท้าย อืม มันเผ็ดมันเลยห่อนค่ะ ผัดผักกินก็ผัก <laughs> ค่ะ วันนี้หุงหุงขาวขาว เม็ดบักถั่ว ต้นหอมก็เหลือซ้ำนี่ค่ะ มื้ออื่นก็กินหมดค่ะ เก็บไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสีย อืม มันจะผักพริก ผักพริก เผ็ดเผ็ดค่ะเนี่ย แซ่บคือเก่าค่ะ กินข้าวไปสามทัพพี มะระจีนกับบรอกโคลีลวกก่อนนะคะ บรอกโคลีลวกน้ำร้อนให้ออกเขียวก่อน มะระจีนน่ะลวกหั่นเป็นจั่งซี้จ้ะ คันผู้ใดย้านขมก็ หั่นให้บางบางค่ะ แต่ว่าจูนว่ามันจั่งซี้มันแซ่บ ต้องกินให้หมด สิไปย่างคลองเตย แฟนจูนมาก่อนจ้ะ จูนสิย่างคลองเตย จูนไปซื้อผักใหม่มา อืมพริก สิไปเมือง อ่า ปลาดุกแดดเดียวนำค่ะ บ่มีน้ำซุป ข้าวติดคอ เนื้อหมู หมูสเต็กนุ่มๆค่ะ <laughs> แพ็คหนึ่งมีอยู่สองชิ้นพอดี อืม นุ่ม ตรงสันข้อหมูค่ะ มันสินุ่ม มันมีทั้งเอ็น มีทั้งมันหน่อยๆค่ะ มันสินุ่ม อืม มื้ออื่นจุนอาจบ่เฮ็ดคลิปเด้อจ้าเด้อ แต่จุนเบิ่งก่อนค่ะ จุนว่าสิออกไปหน้าปากซอย ไปซื้อมันฝรั่งมาไว้ถ้าเฮ็ดอั่นไข่เจียวสเปนให้แฟนจุน เหลืออยู่ส่ำนี้มั้งจ้ะ สะระแหน่ บ่กินก็สิเสียดายค่ะ เหงื่อไหล แซ่บ มื้ออื่นสิกินนี่อีก คือยามมื้อวันจูนบ่กินข้าวเที่ยงแหมจ้ะ จูนก็เลยต้องเก็บไว้กินยามมื้อแลงค่ะ ยามมื้อวันของจูนก็สิเป็นกาแฟกับขนมปังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์จูนตื่นสวยค่ะ อืม บักพริก ฮู้บ่จ้าจูนกินไปจักหน่วยแล้ว จูนกินไปสามหน่วยบักพริก ปกติจูนใส่บักพริกแดงบ้านเราค่ะ พอดีมันมีของอันนี้เนาะค่ะ มันเผ็ดอยู่ เห็นนรกอยู่รำไร <laughs> น้ำพริกนรกพาไปลงนรกเลย ร้อนมาก อืม หมูหนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับ ตักเอาอีกก่อน เนื้อหมู จูนบ่ได้กินหมูโดนแล้ว <laughs> บ่ได้มีเมนูผัดหมูผัดหยังโดนแล้ว อืม สามทัพพี ข้าว อืม แฟนคลับบอกว่าอย่าหยำไวหลาย <laughs> เนื้อเปล่าหยาดหลายเพิ่นกินนำบ่ทันเพิ่นว่า <laughs> จุนรั่วกระสุนระบบจุนดีดีค่ะจะไม่จุบหล่นไหลลง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> ไม่สามารถเลียนแบบได้ <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกัดกระพุ้งแก้มตัวเอง <laughs> จูนเซียนหรอก คันแซ่บๆมันหยุดบ่ได้จ้ะ ต้องตักข้าวอีก กะว่าจะกินมันเหลือเคิงค่ะ มื้ออื่นยังสิหมด จุนเอาลงมือ แฟนจุนมาสิบห้าเนาะจ้ะ มื้ออื่นก็สิบสามเนาะ แซ่บ มึงค่ะ จุน จุนถ่ายแต่เป็นคลิปวิดีโอ จุนถ่ายคลิปน้อยๆค่ะ ตอนจุนพัดอยู่ในอันหม้อหุงข้าว แก๊สหมด มื้ออื่นต้องไปเติมไว้ค่ะ โอ้ย ตายแล้ว แต่ว่าแก๊สจุนใช้ได้โดนค่ะ มันเป็นรุ่นปิกนิกเนาะค่ะ แก๊สจุนใช้ได้หลายเดือนค่ะ นี่ล่ะไว้ถ้ากินมื้อ มื้ออื่นค่ะ อืม มะละ เฮ็ดได้หลายบางเทื่อแฟนไทยก็ถามว่ากินหมดบ่ บ่หมดจ้า ถึงใส่แฟะ ถึงใส่ช้อนกลางไงค่ะ มันเก็บไว้กินได้ค่ะ คันเรากินบ่หมด เก็บไว้กินมื้ออื่นได้ค่ะ อืม ให้หมดกับน้ำพริก สุทินก็เสียดาย บ่กล้าทิ้งเลยจ้าว่าไง เสียดาย เวลาบ่มีก็หาบ่ได้ค่ะ ช่วงหน้ามันแพงเพิ่นบ่เอามาขาย เอาเพิ่นว่าคันโลมันแพงเอามากำกำน้อยๆคนบ่ค่อยซื้อเพิ่นว่า กำห้าบาทเอาเจาะคนบ่ซื้อ อืม วันนี้หมูมาดาม แซ่บ หนุบหนับหนุบหนับ หมูแช่แข็ง จูนซื้อมาปุ๊บจูนก็ยัดเข้าเลยค่ะ เอาออกมาก็มาแช่น้ำไว้ค่ะ ให้เลือดให้หยังมันออกหมดหมดพุ่นล่ะค่ะ จั่งมาหั่นชิ้นพอดีคำ มันสินุบนับ นุบนับนุบนับนุบนับ เฮ็ดอิหยังก็อุบาทว์อุปโลแซ่บก็แซ่บคักกว่าเขา <laughs> เฮ็ดกินเองเนาะ สิให้ว่าบ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใด จูนว่า เราเฮ็ดดู๋ดู๋เนาะค่ะเนาะ รสมือเราก็โอเคค่ะ กับกาฬสินธุ์น่ะจูนเป็นแม่ครัวเลยค่ะ ส้มตำนี่จูนก็ตำ เฮ็ดน้ำยาจูนก็เฮ็ด อ่าฮะ เพิ่นให้จูนเฮ็ด เอียบปลาที่จูนเอามาจูนก็เป็นคนเอียบเองค่ะ เอ้อ บ่แม่นเอียบเองหมายถึงว่า ปรุงรสเอง อืม ค่ะ อิ่มบัดทีนี้ สุดท้ายก็หาของหวานกิน ผลไม้ ตามเคย แอปเปิ้ล แน่นท้องแล้วค่ะ แซ่บมาก คำสุดท้ายจ้ะ อืม โอเคจ้า จูนไปแล้วค่ะ ยี่สิบกว่านาทีแล้ว บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า